ครับจังหวัดยโสธรจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2567 ส่งเสริมการเป็นผู้นำคนพิการเพื่ออนาคตที่ครอบคลุมและยั่งยืนครับ ที่หอประชุมจังหวัดยโสธรศาลากลางจังหวัดยโสธรนายชันชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเปิดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2567 เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาส วันคนพิการสากลตามแนวทางขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งจังหวัดยโสธรได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในทุกด้าน เพื่อสร้างโอกาสทางสังคม และให้คนพิการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆ กิจกรรมภายในงานนะครับประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการออกบูธของภาคีเครือข่ายด้านคนพิการ ที่นำนวัตกรรมของคนพิการนะครับทั้งผลิตภัณฑ์และอาหารแปรรูปจากคนพิการ มาจัดแสดงและจัดจำหน่ายภายในงาน รวมทั้งนะครับได้มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมาให้ความรู้ด้านสิทธิประโยชน์ แนะนำอาหารขนมน้ำดื่ม มาแจกให้กับผู้พิการและผู้มาร่วมงานด้วย นอกจากนั้นนะครับยังมีการแสดงด้านบนเวที การมอบช่อดอกไม้ มอบใบประกาศให้แก่คนพิการ และหน่วยงานองค์กรที่สนับสนุนคนพิการ การจับฉลากของรางวัลมอบแก่คนพิการ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ เพื่อให้คนพิการได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม มีโอกาสได้แสดงศักยภาพ ให้สังคมได้เห็นและเกิดการยอมรับคนพิการ ในฐานะทรัพยากรที่มีคุณค่าของสังคม สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกับคนพิการครับ
ครับผม